ก๋วยเตี๋ยวเรือ โกเล็ก
ค่ะ
มาครับมาถามแม่ค้าเลย อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่สองครับผมกำลังไปเชียงใหม่กัน
อ๋อค่ะ
ครับ ตรงนี้จังหวัดยังครับแม่
ค่ะ
จังหวัดอะไรครับนี่
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลก
ค่ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอชาติการค่ะ
ชาติการนะครับผม โอ้โหเจอก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บแล้วครับนี่หอมมากเลย เสียงมามาครับผมของโปรด
อร่อยค่ะ
ครับเปิดมาโดนแล้วบ่ครับ
เปิดมาแปดเก้าปีแล้วค่ะ
โอ้โหอร่อยจริงครับแบบ โอ้ครับบรรยากาศ
ลูกค้าเยอะ
พอดีได้พักเครื่องรถไปในโตครับผม
แฟนเป็นคนสกล
โอ้แฟนคนสกล
หนูเป็นคนใต้
ว่าอยู่ครับผมนึกว่าเป็นคนอยู่นี่
<laughs>
เห็นสำเนียงก็ยังเป็นคนดอยบ่เนี่ยผมยังว่าอยู่ <laughs> เป็นคนใต้นะครับเนาะ
หนูเป็นคนใต้
ครับ
มาเฝ้าสวนให้พี่ชาย
ครับผม
ก็เลย เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยืวหาซื้อที่มาก่อนให้ค่ะ
อ ม สวนหยังครับ
สวนทุเรียนเงาะมังคุด
โอ้
ไอ้สวนผสมอะ
ครับทุเรียนเป็นพันธุ์หยังครับอยู่นี่
พันหมอนทองค่ะ
มีหลงลับแลอยู่บ่ครับอยู่นี่
ยังไม่ได้ปลูกลงรับแล
บ่ครับ
แล้วก็ในสวนถ้ามีผลไม้ตอนนี้กำลังออกดอกทุเรียนค่ะ
ครับ สุดยอดครับผม
ไอ้ น้ำล้อมรอบพื้นที่ของพี่ชายนะคะ
โอ้โหแห่งดีเลยแหละ
ไปแล้ว
ผมเห็นอยู่ครับผม
ค่ะเห็นไหม
เห็นอยู่ในแผนที่
อ่านั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ น้ำล้อมรอบฝาย
แต่อยู่นี่บ่เห็นภูเขาครับธรรมดาขี่รถตลอดทางมานี่สิมีภูเขาเต็มเลย
นั่นแหละ ก็จะมอง เขา
ครับ
จะบินดู
เห็นอยู่นิดๆอันไหนขายดีครับอยู่นี่เมนูเด็ด
ค่ะขายดีอยู่ค่ะเนื้อเปื่อยค่ะ
เนื้อเปื่อย
เอาอะไรเนื้ออะไรดีมีหมูมีเนื้อมีไก่ค่ะน่องไก่ตุ๋นชิ้นไก่ตุ๋น
เอาน่าจะเป็นเนื้อนะครับชอบเนื้อ
เนื้อนะคะ
ครับ
เนื้อสดเนื้อเปื่อยดีหรือรวม
รวมเลยครับ
รวมนะ
อืม
รวมทั้งสองจานเลยเนาะ
ครับ มีสาขาเดียวเนี่ยบ่ครับ
สาขาเดียวค่ะเปิ้ดไม่ไหว
โอ ครับ สุดยอดครับถ้าแปดเก้าปีนี่
อยู่สองคนแฟนช่วยกันไม่ได้จ้างลูกจ้าง
ครับผม นี่ราคาก็สี่สิบนะครับผม
ค่ะเริ่มต้นที่สี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วแต่
พิเศษห้าสิบ ครับผม โอ้ เห็นมาชิมก๋วยเตี๋ยวพิษณุโลกครับผมสุดยอดเลย
ค่ะ การก๋วยเตี๋ยวเรือโก
แตกต่างแตกต่างจากหม้องอื่นหม้องใดครับ
แตกต่างจากอื่นเหรอ
แซ่บกว่าอื่นผู้อื่นสิบ่
อ๋อ อันนี้ก็รสแซ่บ
<laughs> แซ่บบ่ครับเดี๋ยวจะได้ชิมกันนี่นะครับผม
<laughs> แซ่บค่ะ ค่ะ แซ่บอยู่
อืม ได้ใส่พวกเครื่องสมุนไพรหลายบ่ครับพวกบัก
ค่ะค่ะใส่เยอะ
ผักแคนพวกอิหยังสิได้ใส่อยู่บ่ครับ
ใส่
ว่าอยู่ครับ
ค่ะ
มันเป็นเหนือบ่ครับเนี่ยพิษณุโลกนี่
เหนือค่ะ
ภาคเหนือแล้วเนาะครับเนาะ
เหนือค่ะ
น้ำซุปสิแตกต่างจากแถวบ้านครับผมสิใส่แบบสมุนไพรเยอะกว่าอีก
ค่ะ มัน ค่ะ ใช่
ครับ
ใส่ข้างละสองซอง
อืม คุณแม่ค้าครับให้ความ ร่วมมือดีมากเลยถามอะไรตอบได้หมดเลย เป็นกันเองครับเป็นกันเอง จั่งซี้ลูกค้าชอบเลยล่ะครับ อัธยาศัยดีครับ
เป็นผู้จัดการแม่บ้านในศูนย์ธุรกิจมาก่อน
อ๋อว่าอยู่ครับคือแนะนำได้ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ ก็เลยบริการอย่างดี
ครับ สุดยอดครับผม สีข้นๆเลยโอ้โฮ ไปชิมกันครับผม อ่าครับโซเฟอร์มัดกะ Channel ฮอดไสแล้วเนี่ยอ๋อ
ใกล้จะถึงพิษณุโลกแล้ว
<laughs> รู้อยู่เว้ย
แม่บ้างครับ
ถามแม่ค้าแล้วชาตการ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ชาติการพิษณุโลกค่ะ
นั่น
ใกล้จะถึงพิษณุโลกแล้ว
พิษณุโลกแล้วนี่
เนี่ยพิษณุโลกแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ว่าแล้วมาบ่รู้เรื่อง
มาพิษณุโลกก็ผ่านพิษณุโลกแล้วก็ไปทาง อันนี้มาจากทางเหนือหรือไป
มาจากทางอีสานครับ
มาจากอีสานไปเหนือเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มาทีนี้ เอาเส้นใด มาม่าเอาเส้นเล็ก
เสียงเด็ก
โอเคมาครับผมเป็นมาม่าของโปรดผม มาครับมาลองน้ำซุปแม่เพิ่นก่อน เตี๋ยวเรือพิษณุโลก คนใต้ร้อนแรงพร้อมทำถามแล้วใส่เครื่องอย่างเยอะครับผม อื้อหือ เข้มข้นมากบ่ต้องใส่น้ำปลาเลยรุ่นนี้ แสดงว่ามันข้นบ่
ก่อนแล้วเองก็ยังว่าก่อนหมอแล้วเองว่า
<laughs> โอ้เนื้อแหม ขาลายครับผมโอ้สุดยอดจริงครับผมสี่สิบบาทเด้อครับเนี่ย เราเดินทางเราบ่กินเยอะกันครับผมอยากลองไปได้หลายร้าน ให้ดูเครื่องปรุงนะครับผม โอ้อันนี้เป็นเผาเลยเนาะคือน้ำพริกหนุ่มเลยครับผมนี่ น้ำพริกหนุ่มชัดๆเลยจั่งซี้นี่ อ๋อครับผม ระวังท้องไส้ครับมาเที่ยวทางอื่น <laughs> โอ้ลืม ลืมให้กล้องเห็น แล้วก็นี่ครับผมโอ้ย ช้อนเดียวก็พอแบบนี้ น้ำปลาบ่ต้อง บ่มีซอสพริกครับทางนี้ โอเคครับ อาจจะสุดยอดมากแล้ว
น้ำตาลนี่กันท้องเล่น
<laughs>
กันท้องร่วง
โอ้สุดยอดครับผมถึงร้านถูกใจแล้วนี่
ครับ
สวัสดีครับผม ร้านที่สองแล้วทริปนี้
ก๋วยเตี๋ยวพิษณุโลก
เอาให้มัดกาแบบ เบื่อก๋วยเตี๋ยวไปเลย
บ่ บ้านน้องอยู่เบิด
<laughs> แต่รอบนี้ขึ้นเหนือมาถึง
แซ่บมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบ เรือผมครับผม มาพร้อมกันพร้อมกัน
โอ้เสียงไหมเอาละบ่
เห็นพร้อมกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป หืมแบบใส่เครื่องปรุงให้พร้อม
อืมมีแห้งท้องวาบเลยว่ะ
<laughs>
สุดยอดเลย
แซ่บจริง ที่ร้านหนึ่งอยู่บ้านที่ไป เปิดอยู่บ้านจานนะครับผม มาจากพิษณุโลกนะครับแซ่บจริงครับผมยอมรับเลย
อืม โอ้แซ่บกว่า
ครับ
ฮะ แซ่บอยู่เด้
แซ่บกว่าหนองบัวลำภูครับเมื่อกี้นี้
เบิดซาด
มันต้องน้ำแบบนี้ครับผมไปผ่านร้านนี้ก็แนะนำครับ แซ่บจริง ผมพาแม่เบิร์ด ไข่คำนะครับผม
ลูกศิษย์ลูกง่ายมาก
เด็ด
อืม เนื้อนี่ คิดว่าละลายในปากเลยเหรอคิดว่านี่
เข้มข้นผมเนาะ
เหมือน
เข้มข้นทุกอย่างตุ๋นเนื้อเข้มข้น น้ำซุปนี่จนว่าผมว่า
อืม
มันใส่เยอะอีหลีครับมันเป็นคนไต่แบบร้อนแรงเลย
สุดยอด
อืม หวานหวานหวาน อวบ เราเห็นอาหารแบบพื้นเมืองเลยครับเดี๋ยวแวะเบิ้งเขาจะดีอยู่ผมว่า เราเห็น เขาเจ้าขายอย่างแนวตลาดบ้านๆเขาเจ้า
ตามหาร้านติดภูเขาบ่ค่อยมีเลยว่ะเนาะ
อยากได้ฟิวบรรยากาศแบบริมเขาครับผมหายากอยู่ แต่ส่วนมากจะเป็นร้านกาแฟ จะมาครับผม ต้องกิน รสจัดๆไปครับผม ถึงเชียงใหม่ไปเนี่ย จัดที่กันนะเนาะ ผมจะไปตามกินก๋วยเตี๋ยว ควายแล้วผมออกเสียงถึงนะ
ก๋วยเตี๋ยวควาย
<laughs> ที่ประสบความสำเร็จบ่
คิดว่ามีบ่
บ่มีซื้อเพชรเองเลย
เนาะ
<laughs> บ่ตรงนี้แหละมันก็เป็นเนื้อเนาะ เอากิน โอ้ตัวแสบแห้งเลยอยู่นี่ แต่พริกเผ็ดมากนะครับผม ร้อนแรงอีหลี อืม ลูกชิ้นเฮ็ดเองวะ
คิดว่า
เนาะ
แม่น
ชิ้นทำเองครับ
ร้านบ่คือลูกชิ้นทางบ้านเราเลย
แมนจะมีกินแบบเอ็นมีเนื้อแบบออกมาหลายมากเลย เหมือนเขากินใส่กรอกเนื้อเลยครับผม
อืม
โอ้โห
ที่หนึ่ง
หนักเว้ย อืมเอ็น อืม ดีมากเลย
อืม
มาแล้วต้องเจอร้านเด็ดร้านแซ่บครับผม
เบิ่งน้ำน้ำแบบเข้มข้นมาก
ต้องห่วงเลย กากหมูสักน้อยนี่สุดยอดเลยเหรอเนี่ย
เนาะ
มีครับร้านแม่มันก็ เขาจะเก็บทองไว้กินได้หลายอย่าง หืม เนื้อสดแห้งดี ผ่านเลยร้านนี้ อาจจะฝากติดตาม สองน้องนะแนะนำไป
ฝากติดตามนะด้วยครับผม ช่องมัดก้า Channel ครับผมเฮ็ดมาสามปีละผู้อื่นเขาไปเป็นหมื่นละเดี๋ยวของเขาไปขั้นนี่สิขึ้นอยู่ แต่ว่าใกล้ฮอดหมื่นแล้วล่ะฮอดหมื่นบ่คิดว่านี่
พิมพ์วางเลยสองพิมพ์วางเลย
พิมพ์ว่า มัดก้าแบบว่ามันบ่แม่นมัดก้าธรรมดาเดะ แบบว่า มอมาไม่หันอากาศทอทหารกอไก่ไม่โทสระอาสอเสือกะลัน
ด่านบอกมันหายาก
<laughs> ตั้งชื่อยากโพด
ต้องไปติดตามครับผมเราจะเห็นแบบ คลิปไปน้ำกันมุมมองอีกแบบหนึ่งของน้องๆในหมู่บ้านเดินโดนเฮ็ดคลิป ไปนะครับด้านนี้
สุดยอดมาก
ฝากมา
ครับผม
อันนี้มันกระท้อนอยู่แม่นี่
อันนั้นไอ้มะนาวดองค่ะ
โอ้มะนาวดองครับผม
มะนาวเยอะก็เลยมาดอง
ที่ที่เด็ดครับผม
ค่ะ
กระท้อนหรือว่าบักต้อง
ค่ะบักต้องหรือกระท้อน
ภาษาไทยเอิ้นกระท้อนป่ะครับเนี่ย
ค่ะ
ปลูกอยู่ไสครับนี่อยู่ใต้ขึ้นมาอยู่นี่โอ้ปลูกอยู่นี่พร้อม
อยู่ในสวนเนี่ยค่ะหมดเลย มีทุกอย่างค่ะ เรื่องเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกกระท้อนค่ะ
อันนี้เขาดองแล้วป่ะครับ ดองแล้วเอามาบีบน้ำออก
ดองแล้วค่ะ แล้วก็มาแกะ
ครับ
เม็ดออก แล้วก็ไปทำแช่อิ่ม
ใส่น้ำตาลบ่ที่นี่
ค่ะมันมาใส่น้ำเชื่อม
อ๋อ น้ำเชื่อม
ค่ะ
เอาในมันออกป่ะครับ
ค่ะ เอาข้างในมันออกเพราะว่า
ขอชิมได้ป่ะครับในมัน
ค่ะ กินกินในมันเหรอ
แม่นครับ
อัน
เอาบ่บ่กินได้แม่นบ่ครับอยู่นี่
กินได้อยู่มันดองแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอร่อย
อ๋อดองแล้ว มันจะ
ถ้ามันไม่สด
อ๋อมันไม่สดเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเขาดองแล้ว กินในมันก็ไม่อร่อย
ขายอยู่หน้าร้านเลยบ่แม่นี่
ค่ะขายหน้าร้าน
ขายขายดีบ่ครับ
ขายดี
โอ้นี่ครับวิธีการเฮ็ด
มีมะขามกระท้อน มะดันค่ะ
ปลูกเองนะครับขอชิมนะครับลองครับ
เนี่ยค่ะ
ซิมบ่
แหน่
บ่ละ
กระท้อน
<laughs> แต่ท้องบ่ดีบ่แนะนำท้องเสียบ่ครับแม่นี่
ดอง ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอ้มันชืดแล้วครับผมมันบ่มีรสชาติแล้ว
เออ มันดองแล้ว
โอเคครับผมซิมพอรู้
ดองแล้วมา มาทำแช่อิ่ม
อ๋อขอบคุณครับ นี่เนื้อยังบ่ไปแช่อิ่ม
แมวเพิ่นก็ใจดีใช่ปะ
สุดยอดคุณแม่
อันนี้ดอง เอามาแปรรูปเอา
ว่าแล้วเครื่องสมุนไพรมันเยอะมากเลยครับผมกินเข้าไปก็ยังดองยาดองเราเนี่ย
เนาะ เนาะ
มีมะดันก็มี
อืม
มะขามก็มี
บ่คือบ้านเราเลย
ก็ยังดองได้จะสูบไป
เออ
ไม่แบบ แบบมันเหมือนเครื่องดองมันเยอะยังไงอะ
เนาะ แม่นแม่นแต่อาจสิแซ่
ค่ะ
ได้กลิ่นเนี่ย
บเพราะว่า
ได้กิน
ได้รสชาติ
แม่เพิ่นสิไปดองน้ำอีกเทื่อนึงอยู่โอเคครับ
ค่ะแล้วก็ไปแช่อิ่มอีกที
โอเคครับผม
ให้มั่งแจกมั่งขายมั่ง
ครับ นี่นะครับน้ำใจ
ชอบทำโรงทาน
โอ้ ปลูกเองแม่นบ่ครับนี่ครับผลไม้เราปลูกเองอืม
มีวัดที่ไหนอันนี้ปลูกเองค่ะผลไม้ ทำเองนี่ของที่สวนหมดเลย
ครับผม อยากไปเห็นสวนแม่เลยเนาะคือสิยิ่งใหญ่ผมว่าเนาะผ่านมานี่คือจั่งเราบ่เคยเห็นแบบนี้มันสิตื่นเต้นดีมากเลยครับ
ค่ะ น้ำล้อมรอบ เขาเรียกอะไรไอ้ไป แบบนอนเต็นท์กางเต็นท์ได้
ครับนั่นแหละ ว่าสิมาเที่ยวกันแบบนั้นนะครับผม
<laughs>
<laughs>
ถ้าถ้าอยากมาเป็นหมู่หมู่เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มมา
อ๋อ
มานอนเต็นท์ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอบหน้าแม่เดี๋ยวมีทริปก่อน
น้ำล้อมรอบ เป็นฝายห้วยเหินนะคะ
โอ้ย สุดยอดเลย
มันมีผลไม้เงาะมังคุดทุเรียนตอนหน้ามันนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหใจดีมากครับผมคุณแม่ขอให้ขายได้ดีครับผมอายุมั่นขวัญยืน ขายแล้วเดินทางต่อ ไป
จริงใจบางมีเกิน
ใกล้ค่ำแล้วครับผม เรื่อยๆงามเลย โอ้ป้อมสมัยพม่าบ่นี่ ครับ สวยงามครับ พอใส่แล้วให้เบิ่งไปครับผม
แพ้แล้วนี่ เข้าสู่แล้วใกล้แล้ว
นี่ครับถึงเป้าหมายโดยปลอดภัยครับผม ขอบคุณพี่ๆครับที่ไปหาแต่ก่อนนี่โหรู้เลยว่าน้ำใจฮักกันจริงครับผม มันเยือนถึงทีแล้วตอนนี้
จะเป่าทำไมล่ะก็บอกจะสุดละร้อน ดอกเนี่ย
พี่หนุ่มก่อนเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วพี่หมูครับผม เดี๋ยวพี่ปู
ครับผม ยินดีครับ
นี่ธรรมดา
ยินดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่โนครับวันนี้
เฮ็ดเองได้ก็
ยินดีครับผม
พาลงมาใช้ก่อนเมื่อกี้พาลงมาใช้ก่อนเมื่อกี้นี่
ว่า
ฮะ
ยังไงก่อนจะว่า
จากเขาปลาตั้งสี่สิบกว่าโลเลยดิตะกี้นี่
ครับคุณพี่หน่องอะไรคนนี้ ได้ยัง
อู้ต้มปลา
โอ้
ต้มปลานิ่นพร้อม
ย
ผม
ที่หนึ่ง
น้ำขาวจุ๊บวันเลย
บอกเลยที่หนึ่งนี่
มันจะขึ้นนี่เลย อย่าเป่า
เออก็จะสดร้อนจะเป่าทำไม
เออ
ไปช่วยอ่ะ
จิลวกลิ้น
ไอ้พี่หนู
โอ้โหมันไม่เคี้ยวมันกลืน
เป็นไง
มีแห้งคอมาก
เลยอ่ะ
อ่า
ลองเลยลองเลย
นับถือด้วยเว้ย
เอาถือกล่องเลยครับค้ำกันนะ
ลองลองลอง
ไปใกล้ๆเนาะ
โอ้โห อื้อหือกำลังแบบอุ่นๆเลยนะ
ไม่อุ่นแล้วคนขโมง
มือพี่หน่องแสบอยู่แล้ว
คนขโมงนั่นแหละเอาพริกไปน้ำพริกพริก
เอาเนื้ออยู่ใส่มันบ่มีป่ะครับ
เอ้ยให้มันแบบ
เขาเอาทิ้งหมดล่ะ
บ่
คือตลาดเอาทิ้ง สั้นสั้นสั้น
เอาเอาค่ะ
เอาพริกแม่พริกอืม
เอาใจแค่ไหนแค่นั้น
สั้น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 
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นที่หนุ่มบอก
อืมสั้นสั้นสั้นอย่าเป่าแม่ ว้าว
ห่อนก่อน
อืม
ห่อนก่อน
พอดีครับพอดี ต้องทดเรื่อยๆผมวางสิ
อืม
แซ่บมาก เยี่ยม เผ็ดมากพริก <laughs> เครื่องหน่วยนี่โอ้โห สุดยอดเลย จะสื่นใจครับเมื่อถึงเลยสดต้มปลาอ่อนๆเนี่ยเยี่ยมมากครับ
อืม
บ้านสวยเพิ่นชอบเลี้ยงแมวนะครับอยู่นี้ไปใส่วุ้นนี้เมียวไปใส่แล้วอ้วนตัวบักเป้งเลย
อืม
โอเคครับผม
ไปไหนหมดแมว
นอนละไม่นอนละ
พี่หนุ่มซิมให้เบิ้ง
ไม้เมยก็ไม่ออก
นี่ครับ มาเหนือต้องได้กินนี่ครับผมผลไม้ภาคเหนือ
อ่ะเดี๋ยวจะหยิบให้ใหม่หยิบให้ใหม่เอาไหม
ครับ
เอะเอะ ยัดไปทั้งลูกเลยไหมเหมือนเธอยัดเมื่อกี้เนี่ย
ถ้ามันใหญ่เขาเอิ้นสตรอเบอรี่พันธุ์ใดครับ
อัน
มามา
เออ
ครับ
เปิดมาหรอ
เปิดแล้วไปเปิดแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดแล้ว
ไม่ใช่เจ๊เปิดแล้วประตูใหญ่เจ๊เปิดแล้ว
นี่ครับหอมมากเลยครับนุ่มครับผมบอกเลยกินเนี่ย อืม แซ่บมากเลยคือต้องเอาใช้ต้มปลาบางพี่น้องเมื่อไหร่บ่ครับ
มันออกหวาน
หยอกหวานได้ป่ะ มันคือดิปสติกพวกยิ่งเลยผมบอกเลยมันคือเด็ดจุกปากเลยเนี่ย เมนูโหเมนูนี่โคตรชอบเลยครับนี่ เป็นผักผักแต่ว่าแซ่บมาก
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ครับกินข้าวก่อนนอน
ข้อหนึ่ง
อ่า จะบ้าแล้วครับ
เดี๋ยวนานก็มาโอเคครับผม
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง จอพักการเขาจริงๆแล้ว
โอเคครับผมส่งท้ายก่อนนอน
ไปตั้งเองเลย
อะไรอย่าง